ครับผมครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศที่กำลังรับชมช่องบุ๊ททำกินเที่ยวนะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิง สร้างเพิ่นสิเฮ็ดหยังพี่น้อง ที่วัดบ่าวาล์วเพื่อจะไปกึ่งพี่น้อง ฝาอยู่ข้างหน้าผมนี่เป็นฝาสูบ ao เก้า ซี เด้อพี่น้องเด้อเป็นฝาสูบรถบรรทุกนะครับ บรรทุกหินบรรทุกปูนบรรทุกทรายบรรทุก ไม้ พืชผลการเกษตรสุยางสุแนวแล้วพี่น้อง ฝาหกสูบนะครับ อ่า มันแตกนะครับก็เอามาทำการแก้ไขนะครับ
ซ้อมซ้อม
ซ่อมปะผุเรียบร้อยอัดน้ำร่องน้ำแล้วน้ำบ่ออกบ่หัว ก็สิเอาไปควนอัดน้ำแล้วก็มาทำการปาดนานะครับจานตอมเพิ่นก็ปาดนาเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ก็สิมาให้ แผนกทำบ่าวาล์วโดยนายช่าง เพิ่นบ่ออกซื้อพี่น้องยันเมียน้อยเพิ่นเห็น อ่ะคือหาคักหาแหน่แต่สร้างนี่หาจั่งใดเซ็ตอีหยัง
ความสะอาดท่านดินว
โอ้เซ็ตทำความสะอาด
แล้วตีผ้าพวกแก็บ
มันสิตีบ่แกบ
อืม
เออ
เวลาเดินผ้ากันสุด
ละ เออละเอียดดีเว้ยเออเข้าท่าเข้าท่า หารอยร้าวไปนำ
แงน
มันร้าวบ่เห็นบ่เออ
ลาว่า
ถ้าร้าวเขาก็สิตีต่อบ่คือบ่ตี
บ่ตีบ่ตี
ร้าวก็จะถูกด่าแล้วว่าเจ้าตีแตกอ่ะ
เออ
แม่นบ่
แม่น
แผนกบ้าก็สิถูกด่าแล้วว่าตีแน่นตีเกิน เพื่อจักจุดเนี่ย
เพียจุดเครื่อง
เอาฟ้าเมื่อกี้คือว่าเพียสองจุด
ตอนนี้มันลงเต่าหูกับเพียจุดเครื่อง
<laughs> เอาเอาเอานี่พี่น้องที่สร้างเพิ่นบ่ปาดออกหลายเพราะว่าทางนั้นมันมีเฟืองครบเนาะ ครับการการตีบ่าวาล์วนะครับ เพิ่นก็เพื่อประมาณจุดครึ่งถึงสองจุดนะครับผม
ประมาณนั้น
ครับประมาณนั้นนะครับถ้าสามจุดมันสิแน่นโพดเนาะ
จุดที่แตก
ครับ ครับ
ปลาบ่ได้ลงเต่าว่าไปยังตามจุดนั้น
เออมันฝาเดิมๆฝาโค้งมันบ่ ครับ วัดนี่วัดไอเสียเรื่อยดีก่อนก็
วัดไอเสียก่อน วัดอะไรก่อนก็ได้แล้วแต่สะดวก
อืม บ่ แต่ว่า ถ้าเฮ็ดไอเสียแล้วก็ควรจะไอเสียนำกันหมด
แม่น
บ่จดไว้แหน่ติอั่นคือมีแต่วัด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 บ่เบิ่งนะว่า
เสียมันเดิมๆอยู่แล้วมันไม่ได้หยัง
บ่ส่วนมากมันมันแตกต่างเดียวเนาะ
แตกจุดเดียวแตกจุด
อืมมันก็เลยบ่ได้วัดอิหยังมากมาย
แม่น
ก็ง่ายเด้ล่ะ
บ่บ่ได้หยัง
ใส่เหล็กแข็งติ
ไม่แข็ง
เขียนไว้จดไว้บ่ลืมตัวลายบัดนี้ เขียนอันตัวแปลกๆหมู่ละที่ไว้
เรื่อง
อันตัวคือหมู่ก็บ่เขียน
อืม
อันแปลกหมู่ที่มีตัวสองตัวเนี้ยก็ถึงตัวเดียว
ประมาณนั้น เดียว
พี่น้องในการทำการทำงานนะครับก็มีขั้นตอนหลายขั้นตอนอยู่เด้ การในการทำฝาสูบกับฝาสูบก็ได้บ่แม่นว่า เอาฝามาแล้ว บ่ายสองแล้วบ่ายสามแล้วบ่สร้างโอ้มันบ่แม่นเลยพี่น้องเด้อมันก็ใช้เวลาเด้ กับมือกับตีไปจักสี่ห้ามื้อก็ให้สร้างเนาะแม่นบ่
บ่ฮอดปานนั้นดอกครับเพื่อซ่อมเพื่อเชื่อมเพื่อหยังก็
เอา ก็สิก็
ประมาณนั้นละที่หามื้อ
ก็อย่าเก่งเออก็อย่าเก่งอย่าแม่นโพดหลายก็จะว่าสี่ห้ามื้อเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
ส่งซ่อมเออก็บ่แม่นว่าพรุ่งนี้เสร็จไหมช่างโอ้ยอันนั้นก็บ่ บ่แม่นแล้วเนาะ คันมาเฮ็ดบ่าวาซื้อแม่นอยู่แต่ว่าคันฝาแตกฝาร้าวก็ให้โอกาสเนาะ สร้างได้ทำงานประมาณสักสามสี่สามมื้อขึ้นไป
สามมื้อพุ่นละ
สามสี่มื้อห้ามื้อ
สวัสดีค่ะ
ตัวที่พาเราตัวที่มาเชื่อมเชื่อมเราตัวที่มาอัดน้ำมาใส่หน้าปาดหน้ามากึ่งบ่าวาล์วกึ่งบ่าวาล์วนี่ก็ว่ามันเครื่องมือเราที่ฟ้าเนี่ย
ถือว่าผ่านละชั่วโมงอยู่
เออฝาละชั่วโมงพวกน่ะ กึ่งบ่าวาล์วยังบ่พอยังไปปาดบาอีก
อืม
ปาดบาก็มาบดอีก อัดหลอดอีก พวกน่ะ มื้อนึงน่ะในกระบวนการที่ว่าจากปาดหน้ามาตีบ่าวาล์วมาเฮ็ดบาเนี่ยแม่นบ่กับเฮ็ดสีนี่มื้อนึงแล้วเนี่ยเอา
แม่นแม่น แม่น
พวกน่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างน้อยก็สามสี่มื้อ ความทรงนี่ก็สี่ห้ามื้อเนาะ
แม่น
เอาไปใช้งานได้เลย ทางเลือกก็มีอยู่คือผมบอกแล้วพี่น้อง มีเงินก็ซื้อฝาใหม่บ่มีก็ซ่อมแม่นบ่ ครับเอออีกทางเรื่องอีกเรื่องก็คือไปหาฝาถอดน้ำเชียงกง
มีเงินก็ซื้อฝาใหม่
เชียงกงก็ แล้วก็มีบ่มีก็บอกบ่ถือเด้อครับฝาถอดอันนี้ก็ราคาก็แล้วแต่สิคุยกับ เชียงกงเพิ่นเอานะครับส่วนมากฝาแปลกๆก็ราคาก็จะ อัพแน่อย่างนั้นแม่นราคาสูงเนาะ เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แล้วที่เรามาจอบเบิ่งสร้าง ให้พี่น้องได้เห็นวิธีการ วัดขนาดแล้วก็จดไว้นะครับก่อนจะทำการ ไปกึ่งนะครับไปกึ่งบ่าวาล์ว เพิ่นก็จะมีขนาดอยู่เด้ความสูงต่ำเห็นบ่
แม่น
เอามาเพื่อไว้ เอาสูงซ้ำใดมันจะมีขอบมันมีขอบ paper มาเนี่ยนั่นเยอะ
มีพอจะเปิดเนี่ย
เออให้เอาซ้ำขอบ paper นั่นล่ะ
พอดี
ครับ เป็นหยังคือบ่เวอร์เนี่ยกดเวอร์เนี่ยทางลงไป
มันมันวัดยากมันติดเปเปอร์
มัน บ่มันมันเป็น paper
มันก็วัดได้อยู่ดอกมันยาก
มันเบิ่งยากก็เลยเอาเคยเฮ็ดดูเนาะ
อืม
เอาตัวเก่ามาวัด จบ หกจุดห้า นี่คือความสูง
แม่น
สามสิบเก้าจุดสอง นี่ก็คือความกว้าง
ตัว
ความโตนะครับ ครับครับผมทางเขาเรียบร้อยแล้วก็ สิไปกึ่งปาดตัวบัดนี้
น่าหรอ
อ่ะพี่น้องก็เอาไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องนะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมนะครับ ให้กำลังใจช่างอุดนะครับในการซ่อมแก้ไขปัญหาฝาสูบนะครับผม
จีนวะ
คันนี้
จีนได้
สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ช่างอุดทายทำผิดพลาดประการใดนะครับบ่เหมาะบ่ควรก็กราบขอโทษขอประทานอภัย เอฟ ซี แฟนครับผู้ที่กำลังรับชมนะครับ
ครับสวัสดีครับได้ไหมล่ะ
คลิปหน้าสิไปอันใดนะครับก็จังค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ